เมนูแรกนะครับเราจะมาทำ mashed potato กันนะครับหรือมันบดนั่นเองแต่มันบดสูตรนี้จะพิเศษนิดนึงครับให้เป็นทางเลือกของคนที่ชอบมันบดนะครับผมจะทำมันบดมะกอกดำและชีสนะครับ เอาละครับก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนประกอบกันก่อนนะครับสำหรับส่วนประกอบแรกเลยที่เราจะต้องเตรียมนั่นก็คือเรื่องของมันฝรั่งนะครับเราจะต้องเอามันเนี่ยไปต้มให้สุกดีซะก่อนนะครับซึ่งในการต้มมันผมแนะนำนะครับเราต้มทั้งเปลือกแบบนี้เลยจะทำให้ได้รสชาติของมันบดที่ดีที่สุดนะครับส่วนประกอบต่อมานะครับเราจะมีครีมครับผมอันนี้ก็เป็นครีมที่เราใช้ในการประกอบอาหารนะครับเราใส่ตัวนี้ครับนี่ก็เป็นพาสเล่นะครับซึ่งเป็นพาสเล่ในลักษณะแห้งครับปกติแล้วพาสเล่ตัวนี้จะเป็นพาสเล่ใบแบนนะครับที่เราใช้ปรุงอาหารสไตล์อิตาเลียนนะฮะซึ่ง จะหาซื้อยากนิดนึงแต่ถ้าเกิดแบบแห้งเนี่ยครับจะใช้เมื่อไหร่ก็เอาออกมาจากตู้ได้เลยนะครับใส่ลงไปเลยครับประมาณ1ช้อนชาครับ แล้วก็นำพาสเล่ของเราเนี่ยนะครับมาตั้งไฟครับใช้ไฟไม่ต้องสูงนะครับ ความหอมของพาสเล่ก็จะได้ค่อยๆซึมเข้าไปในตัวครีมด้วยนะฮะ เอาละส่วนประกอบต่อไปที่เราจะเตรียมนะครับนั่นก็คือส่วนของมะกอกดำครับ มะกอกดำนะครับจริงๆแล้วผมต้องบอกว่าอย่างนี้ฮะรับประทานดิบๆได้เลยนะครับแต่เมื่อเอามาประกอบอาหารก็จะทำให้อาหารของเราเนี่ยมีมิติเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะใช้มะกอกดำตัวนี้ครับมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ใส่ลงในมันบดของเราด้วยครับเราใช้ทั้งหมด30 กรัมครับส่วนประกอบของมะกอกดำนะครับก็เพิ่มเนื้อสัมผัสให้กับมันบดของเราเดี๋ยวเรามาดูมันของเรากันดีกว่านะครับว่าสุกแล้วหรือยังวิธีการเช็คง่ายๆครับเราหยิบขึ้นมานะฮะเอามีดอันเล็กๆเนี่ยลองปักลงไปครับ โอเคถ้าเกิดเขามีแรงต้านเนี่ยนะครับก็หมายถึงว่าข้างในยังไม่สุกดีเมื่อเขาสุกแล้วนะครับเราตักออกมาเลยครับ ผมแนะนำนะครับว่าอย่าไปล้างน้ำนะฮะถ้าเผื่อล้างน้ำเนี่ย มันจะดูดน้ำเข้าไปนะครับทำให้มันของเราเนี่ยแฉะครับในขั้นตอนต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะมาบดมันกันครับผมก็จะ ปอกมันนะครับเราต้องทนความร้อนนิดนึงฮะ เอามันเนี่ยครับวางบนนี้เลยครับ ลอกผิวง่ายๆครับเวลาที่มันร้อนเนี่ยนะครับ เอาละใส่ลงไปเลยครับในการบดมันเนี่ยเวลาที่เราบดมันตอนร้อนๆอยู่เนี่ยจะบดง่ายนะครับสำหรับที่บดมันนะครับแบบทั่วๆไปนะครับที่เรานิยมใช้ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเราก็จะกดลงไปให้มันแหลกใช่ไหมครับหรือแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นแบบเล็กหน่อยนะฮะ หรืออันนี้นะครับอาจจะไม่คุ้นเคยกันเท่าไหร่นักจะเป็นเหมือนตะแกรงนะครับแล้วเราก็กดให้ผ่านร่องเหล่านี้นะครับจะได้มันบดที่ละเอียดนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกช้อยหนึ่งนะครับก็ใส่เข้าไปนะฮะเวลาที่เราหมุนมันก็จะปาดผ่านร่องเล็กๆนะครับอันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับเรียกว่า potato ricer ครับเราใส่มันลงไปแล้วเราก็กดผ่านรูนี้นะครับมันก็จะบดให้เนียนดีนะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับเราใช้วิธีการง่ายๆครับ ผมจะใช้ที่บดมันแบบนี้นะครับบดไปเลยครับ เห็นป่ะครับเวลาที่เราไม่ล้างน้ำเนี่ยเนื้อมันข้างในจะแห้งมากนะครับการที่แห้งมากเนี่ยมันทำให้ทำไมครับมันทำให้เราสามารถใส่ของเหลวอย่างอื่นเข้าไปเพิ่มได้นะครับเช่นเนยเช่นครีมที่เราจะใส่ลงไปครับ ละตอนนี้ครีมของเราก็ร้อนดีนะครับอุ่นๆฮะการที่ครีมร้อนก็จะทำให้เจ้า พาสเล่ที่อยู่ในนี้เนี่ยนะครับส่งกลิ่นหอมออกมาด้วยเราใส่ลงไปทีละครึ่งครับ ใส่เพิ่มได้เลยนะครับ ดูเหมือนครีมค่อนข้างจะเยอะนะฮะไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวมันเขาจะซึมเข้าไปทั้งหมดเลย เอาละครับเราได้มันบดที่มีเนื้อนุ่มทีเดียวนะครับ เสร็จแล้วนะครับใส่พระเอกของเราลงไปครับมะกอกดำ สูตรนี้ผมจะไม่ปรุงด้วยเนยนะฮะแต่ผมจะเพิ่มความรสชาติเค็มแบบกลมกล่อมนะครับแล้วก็ความมันด้วยชีสพาร์เมซานครับ ต้องบอกว่าเป็นทางเลือกที่อร่อยกว่ามันบดทั่วไปอย่างแน่นอนนะครับแล้วล่ะครับเสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วครับผมเราก็ใส่จานสวยๆแต่งด้วยมะกอกเล็กน้อยนะครับถ้ามีใบพาสเล่หรือใบอะไรสวยๆเราปักลงไปนิดนึงก็ได้นะฮะเพิ่มสีสันเล็กน้อยและนี่ก็คือมันบดมะกอกดำและชีสครับ แฟนๆ YouTube แฟนๆพลพรรคนักปรุงไม่อยากจะพลาดรายการของเรานะครับง่ายมากเลยครับกดปุ่มนี้เลยครับ